มธานี แม่ค้า ปลาทูนึ่งนะครับ เขา ร้องบอกว่า โอ้ยมาช่วยกันหน่อยเถอะพอตำรวจค้าตำรวจขา นะครับ ชุมชนเนี่ยโอ้โห มันแย่มากเลยตอนนี้ขโมยเนี่ยนะครับ มันมาย่องเบาถึง4ครั้งแล้วแล้วก็ ลักถังแก๊สไปอีก8ใบ ยังจับไม่ได้ครับ นางสาว ธนรัตน์เสือเปรมอายุ 42 ปีเดินทางมาแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรสามโคกจังหวัดปทุมธานี มาแจ้งความว่า ตำรวจคะถังแก๊สของหนูเนี่ยมันหายไปทั้งหมด8ใบแล้วนะจ๊ะ นะครับบอกว่าคนร้ายเนี่ยมันเข้ามาลักทรัพย์ ภายในบ้านของเธอที่หมู่บ้านบัวแก้ว ซอย 7/3 หมู่ที่ 1 ตำบลปทุมธานีอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี เบื้องต้นนะครับเธอก็ไปตรวจสอบแล้วก็พอไปตรวจสอบเนี่ยมันมีทรัพย์สินที่หายไป เป็นถังแก๊สหุงต้มขนาด15 กิโลจำนวน8ถัง สายไฟ และยางรถยนต์อีกจำนวนหนึ่งและก็ทรัพย์สินอีกหลายรายการ เธอก็บอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาตรวจสอบและช่วยกันติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ เพราะมาขโมยเนี่ยครั้งนี้เนี่ยนะครับที่บ้านของเธอเนี่ยนะฮะ ที่โกดังของเธอเนี่ย4ครั้งด้วยกันแล้วนะครับแล้วก็ยังจับคนร้ายไม่ได้คนร้ายก็ยังลอยนวลมาก่อเหตุซ้ำซากอยู่นั่นแหละทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบครับพอได้ยินอย่างนั้นก็โอ้โห รีบปฏิบัติการทันทีเดินทางมาพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่สพฐ.นะครับ จึงลงตรวจพื้นที่ตรวจสอบในที่เกิดเหตุทันทีนะครับในที่เกิดเหตุเนี่ย เป็นบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้น ที่ปลูกเรียงกันติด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 กันนะครับ เป็นบ้านที่ไม่มีผู้อยู่อาศัยนะครับ เขาใช้ บ้าน ตึกแถวทาวน์เฮาส์เนี่ยนะฮะ สำหรับเอาไว้สำหรับเนี่ย เก็บของเครื่องใช้ เบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบทางด้านหลังบ้านก็พบว่ากระเบื้องทางหลังบ้านเนี่ยถูกเปิดออกสันนิษฐานว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะใช้ช่องทางดังกล่าวปีนเข้ามาลักทรัพย์สินของผู้เสียหาย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่วิทยาการสพฐ.1เนี่ยจะได้ตรวจสอบร่องรอยแล้วก็เก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายเนี่ย และ ก็เชื่อว่า คนร้ายเนี่ยน่าจะอยู่ในละแวกพื้นที่ใกล้เคียงเนื่องจากรู้เวลาที่ผู้เสียหายจะเดิน ทางมาเข้าออกมาทำความสะอาดภายในบ้านเอาของมาไว้เมื่อไหร่ขนของออกไปเมื่อไหร่ช่วงเวลาใด นะครับ และก็คาดว่าไอ้คนร้ายที่มาลักด้วยกันทั้งหมด4ครั้งเนี่ยจะเป็นกลุ่ม เดียวกัน นะครับ โดยผู้ต้องสงสัยเนี่ยคงจะต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่สอบลายนิ้วมือและหาข้อมูลที่ชัดเจนก่อนที่จะ ไป พร้อมเก็บพยานหลักฐานเนี่ยนะครับไปจับกลุ่มคนร้าย นะครับ เดี๋ยวมีสัมภาษณ์ น้องธัญรัตน์เสือเปรมกันสักหน่อย
ความค่ะ ที่บ้านโดนขโมยขึ้นบ้านแล้วก็คือมันหลายครั้งแล้วแล้วก็คือไม่สามารถที่จะแบบว่าติดตามคดีได้เลยโดนแล้วก็มาแจ้งความตลอดอยากให้ตำรวจช่วยดำเนินการหาคนร้ายให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แจ้งมากี่ครั้งแล้วครับ
แจ้งมาครั้งเนี้ยมาเนี่ยมาครั้งที่สี่แล้ว
อืม
มาครั้งที่สี่แล้วที่ของหายตลอด
แล้วคนร้ายได้อะไรไปมั่งฮะ
คือก่อนหน้านี้ก็คือได้พวก ไอ้ยางรถของกกแก๊กแต่ว่างวดนี้ก็คือน่าจะเป็นพวกถังแก๊สแล้วก็พวกของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ก็คือก็ยังมีอะไรที่มันยกไปไม่ได้บ้าง
อืม
ที่กำลังจะยกไป
เห็นว่ามีการรื้อหลังคาอะไรลงมาด้วยจริงไหมฮะตรงนี้
ใช่มันเปิดหลังคาหลังบ้าน ออกแล้วมันก็โดดลงมาแล้วก็เอาของขึ้นไปมันหลายรอบแล้ว
อืม
ผู้เสียหายครับยังกล่าวอีกว่าบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยใช้เป็นที่เก็บของเก็บเครื่องใช้โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยตนเองและครอบครัวมีอาชีพทำงานที่โรงงานปลาทูนึ่งแต่ช่วงหลังเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีจึงได้เลิกกิจการแล้วนำอุปกรณ์เครื่องใช้ทรัพย์สินต่างๆเนี่ยมาเก็บไว้ที่บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีถังแก๊สอยู่ประมาณ12ถังตอนนี้เหลือ4ถังหายไปแล้ว8จากนั้นเนี่ย ก็พบว่าทรัพย์สินในบ้าน มีถูกคนร้าย ลักไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆ ซึ่งแม่ของตนก็เคยไปแจ้งความไว้ประมาณ 2-3 ครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะติดตามตัวคนร้าย มาจับกุมดำเนินคดีได้จนวันที่ 20 ที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ 15 นาฬิกาเนี่ยขณะที่ตนเดินทาง มาที่บ้านเพื่อจะทำความสะอาดก็ตกใจพบว่าหลังคาบ้านเนี่ยมีแสงสว่างมากขึ้นจึงเดินไปดูก็พบว่าหลังคาเนี่ยถูกเปิดออกและมีทรัพย์สินที่ถูกวางกองไว้เนี่ย มันหายไป นะครับเครื่องปั๊มน้ำ สำหรับฉีดน้ำอีกหนึ่งเครื่องสายไฟ อีกหนึ่งถุงยางรถยนต์ แล้วก็ทรัพย์สินอีกหลายรายการได้หายไปและเธอก็บอกว่าการลักทรัพย์ในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกครับเป็นครั้งที่4แล้ว นะจึงอยากจะเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยติดตามตัวไอ้คนร้ายเนี่ย มาดำเนินคดีทางกฎหมายให้ได้ นะเพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุซ้ำ กับ ประชาชนคนอื่นต่อไปเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง